ไปแช่น้ำร้อนเลยใครปวดขานู่นพ่อเจ้าหุ่นน่ะ ไปนั่งแช่น้ำร้อนกันพุ่นน่ะไปเห็นมีแต่ผู้เฒ่า <laughs> มันมีของเทิงขึ้นไปอีกเด้บ่ไปเบิ่งของเทิงบ่ พุ่นน่ะ มันนี่เด้พ่อพุ่นน่ะพุ่น มันนี่ขึ้นว่ามันสิน้ำร้อนนี้อยู่โซนนี่ล่ะ จ้า คนละเส้นเหรอ อันนี้น่าจะลงทะเลไหม นี่ค่ะ น้ำร้อน น้ำร้อน น้ำร้อนพุร้อน เมืองระนอง อันนี้พาคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวที่จังหวัด ระนองนะคะ วันนี้พาคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยว อะไรบ่อน้ำร้อนที่ เมืองที่จังหวัดระนองนะคะ เนี่ยได้อยู่อาถาได้อยู่ อ่ะหนึ่งสองสาม
จากช่องสาวเลยเขยใต้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาชมคลิปกันนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ